สวัสดีค่ะทุกคนพบกับดาวกับคุณเดย์อีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง
GGTH
ใช่วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว
Gelgoog Cannon แล้วเขาก็เป็น HG ครับ
ค่ะ โอเค
อืม แล้วดาวก็จะพูดอะไรอยากให้ผมพูดมา
ให้ดิงพูดสิ
โอ้ ดาวโอเค
ไม่คือตัวเนี้ยของคุณอะทำสีมาถูกต้องไหม
ผมทำสีมาใช่
เพราะฉะนั้นแล้วคนดูจะยังไม่ได้ดู เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณทำสีมา เพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาดูก่อนว่า
ตัวปกติ
ตัวที่แบบปกติใช่ของเขาเป็นยังไง
โอเค โอเค โอเคทุกคนแล้วก็กำลังดูเว็บไซต์ตัวนี้นี่เป็น กันดั้ม Fandom เขาก็มีหลายๆแบบ Data ของกันดั้มในนี้ แล้วเขาก็จะให้เรารู้ Gelgoog Cannon อยู่ในแบบหนังตัวไหนแล้วใครขับเขา
เขาอยู่ในหนังตัวไหนอ่ะ
ใช่ไหม เขาก็พูดว่า Mobile Suit Variation
นี่เป็นหนังของเขาใช่ไหม
ที่ ใช่ที่ผมไม่เคยเห็น Mobile Suit Variation
แล้วใครเป็นคนขับเขาอะเด
เขาก็มีหลายคน Thomas Kurtz Ben Riff Ogers Gerald Saki Frederick Cranberry Johnny Ridden แต่ Johnny Ridden เขาก็เป็นแบบชาเขาก็มีตัวสีแดง ผมรู้เราซื้อ Johnny Ridden เขาก็เป็นพี่บ้านได้ถ้าอยากเอาเขา
โอเค อ่ะเราไปดูเขาหน่อยว่าแบบ
ใช่
ในรูปเขาจะเป็นยังไง ถ้าสมมติว่าประกอบออกมาแล้วโดยที่แบบไม่ได้ทำสี
โอเคโอเคนี่เป็น เว็บไซต์อื่นที่ผมเจอ VCA กันน้ำมันเป็นร้านขายของที่ผมไม่เคยใช้แต่เขาก็มี Data เยอะด้วยแล้วรูปเยอะพอผมทิ้งกล่องเข้าไปแล้ว
อ๋อกล่อง
อ่าใช่แล้วนี่เป็น ต้นเรามีเขาในกล่องเราก็ต้องเลือกประกอบเป็นแกลกูปกติที่เป็นตัวนี้หรือ Gelgoog Cannon ที่เป็นตัวที่มีปืน
เดี๋ยวนะ
เราก็ต้องเลือก
ตัวนี้เขามีสองอันเหรอหรือยังไง
เขามีแต่หนึ่งตัวในกล้องแต่ถ้าเราใช้อาวุธแบบนี้แล้วหัวแบบนี้เขาก็จะเป็นแกลกูปกติแล้วถ้าเราใช้หัวตัวนี้กับอาวุธตัวนี้เขาก็เป็น Gelgoog Cannon
คำถามของเราก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าในหนึ่งกล่องอ่ะตัวนี้เราจะชอบติดปากเขาว่ากันดั้มแล้วขอแบบเรียกว่ากันดั้มแล้วกันเนาะอ่ะตัวเนี้ย
อืม
คือเขามีแค่ ตัวเดียวใช่ไหมกล่องเดียวไม่ได้มีสองกล่องให้เราเลือกถูกต้องไหม
ในหนึ่งกล้องเขาก็มีสองขา
อ่า
หนึ่งตัว
อ่า
สองแขนแต่เขาก็มีอาวุธไม่เดียวกันเขาก็มีปืนใหญ่
อ่า อืม
เขาก็มีสองหัวแล้วเขาก็มีซองแบบสิ่งที่ใส่ในแขนที่นี่
อ๋อ
แล้วถ้าเราอยากเป็นแกลกูปกติเราก็ไม่ใช้ตัวนี้เราก็ไม่ใช้แคนนอนแล้วก็เราใช้หั
หัวอีกอันอื่น
วอีกอันอื่นที่ดาวพูด
แล้วหัวอันอื่นของคุณอยู่ที่ไหนอ่ะไม่ได้ประกอบเหรอ
มันอยู่ ไม่ได้ประกอบใช่เพราะว่าผม
เพราะว่าคุณ
ทาสีแหละถ้าผมประกอบเองเราก็แบบถอดหัวเปลี่ยนได้แต่เพราะว่ามันใช้เวลานิดหน่อยทำแบบ
อ๋อ
แบบสีผมก็ทาสีแต่หนึ่งตัว
อันนั้นคือหัวแบบในรูปใช่ไหมที่เขาจะถ้าใส่หัวนั้นก็จะได้ตัวข้างหลังถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ แต่เหตุผลที่ผมทำ
อ๋อ
Gelgoog Cannon เป็นสองสิ่ง สิ่งที่หนึ่งผมก็มีตัวสีแดงที่เป็น
อืม
Gelgoog ปกติแล้ว ถ้าผมอยากใช้ตัวนี้กับปืนตัวนี้ ผมก็จะใช้กับตัว Gelgoog สีแดงที่เป็นตัวโน้น
อ่ะขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ตัวใหญ่
เมื่อกี้เราถามคุณว่ามันมีกี่ตัวตัวนี้สรุปแล้วมันมีกี่ตัวเด
หมายมีหลายตัว Gelgoog นี้แหละ
อ๋อแต่มันคนละอันกันใช่ไหมอ่ะให้ทุกคนดู
ใช่ แต่คนเขาแบบเริ่มไม่ชอบมากแล้วผมไม่รู้ทำไมคนไม่ชอบ Gelgoog เพราะว่าเขาเป็นแบบตัวใหญ่มาก ถ้าเรามีแบบ
อืม
เขาใหญ่กว่าตัว HG ปกติเกือบเขาก็แบบ 75-80%เหมือน MG และไซส์ของเขา
อ่า อ่า
แล้ว MG น่าจะใหญ่มาก ใช่นี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่ได้ทำ
อืม เพราะว่าไอตัว
ตัวปกติ
MG เนี้ยมันมีแค่ตัวนี้มันไม่ได้มีหัวเปลี่ยนแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มี เขาไม่มีหัวอื่นเขาไม่ได้มี
อ๋อ
ปืนใหญ่ด้วย
แสดงว่าถ้าใครที่แบบอยากจะได้แบบหนึ่งตัวแต่แบบเล่นได้สองอาวุธก็แนะนำให้เป็น HG เลยเนาะ
อ๋อได้ถ้าเขาจะไม่ทาสีหรือถ้าเขาทาสีสองหัวเราก็เปลี่ยนได้แต่สำหรับผมเองผมรู้ผมจะอยากเอาแต่
ใช่ไหม อืม
Cannon ผมก็
อ๋อ
ทำให้เขาเป็น Gelgoog Cannon อืม
โอเค
นี่เป็น Gelgoog ปกติ ที่เขาให้เราดู มานี่เป็น
อันนี้ก็เป็นกล่องของเขาใช่ไหมเดย์
กล่องเขาใช่แล้วเราก็จะดูตัวนี้ตัวซ้ายก็เป็น Gelgoog Cannon แล้วตัวขวาก็เป็น
อืม
Gelgoog ปกติ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค
ใช่แล้วก็
ทีนี้เราจะมาดู
นี่
ตัว
นี่เป็นเขาที่เขาทำเส้นเขาก็ทำเส้นเอง
อ๋อ
เนาะเราก็จะใส่รูปด้วยกันกับตัวของผมแล้วคงก็จะดูมันต่างกันยังไงใช่ไหม
อืม อืมแล้วคุณทำอะไรบ้างกับตัวนี้ที่คุณแบบทำ
ที่จริงต้มผมแบบอยากประกอบเขาเพราะว่าผมประกอบเขากับเพื่อน
อืม
พอดแคสต์ที่จะออกมา
ช่วง อ่า วันที่7
วันที่7ใช่ดาวทุกคนก็จะเห็นตอนผมประกอบกับเพื่อน
อืม
แต่ผมไม่ได้ประกอบเสร็จแล้วตอนผมกำลังประกอบผมก็มีสีทองนี้ผมอยากแบบเล่นกับสีทองดูมันออกมาได้ยังไง
อืม
แล้วตอนผมเล่นกับสีทองเสร็จผมก็รู้สึกแบบ อยากเล่นอื่นผมก็ทาสีสีดำให้เขาดูสกปรกนิดหน่อย
อ่า
แล้ววันนอนที่เราไปบางกันดั้มผมก็เจอสีที่เป็นแบบสีปืนสีเหล็กใช่ไหม
อ่า
ที่แบบ สีนี้ชื่ออะไรไทย
ไม่แน่ใจมันเหมือนกับสีดำๆแต่มันไม่ใช่อ่ะใช่ไหม
มันเป็นดำแต่มันเป็นแบบเหล็กผมก็คิดว่ามันดีมากสำหรับปืนผมก็ทาสีปืนแล้วทาสีสีแดงแล้วกันดั้มที่ผมคิดว่าผมจะใช้แต่เวลานิดหน่อยผมใช้แบบ1-2อาทิตย์กัน
อ่า สีแบบเหล็ก อืม
<laughs> ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมที่ใช้เยอะแล้วเขาประกอบยากหรือเปล่าเดย์ถ้าแบบประกอบจริง
ใช่แต่จะ ไม่ยาก ไม่ยากถ้าเราแบบไม่ได้ทำสีเลยเขาทำเขาใน 3-4 ชั่วโมงได้ผมคิดว่าไม่ยาก
อืมเพราะว่าเขาไม่ได้ตัวใหญ่ขอดูหน่อยได้ไหม
ใช่เขาก็มีชิ้นใหญ่
อืม
แบบข้างในของเขาก็จะมีหนึ่งชิ้นแล้วเขาก็จะมีสีเทาสองชิ้นที่เราก็ต้องติดกันง่ายมากไม่เยอะเลย
อืม อืม
ใช่ แต่ผมคิดว่าเขาก็ขยับดีสำหรับตัวใหญ่เท่าไหนเพราะว่าเขามีก้นใหญ่กับเขามีเท้าใหญ่
อ่า ใช่เท้าใหญ่น่าจะแบบ
เขาก็แบบ
ขยับได้แบบหลายอันหลายท่านะ
ใช่ แต่เขาก็เราก็ต้องจำได้เขาก็มีก้นใหญ่ด้วยเขาก็ไปทางที่ตีกันกับก้นไม่ได้
อืม
ใช่ไหมก็ทำเขานั่ง
เขานั่งไม่ได้ <laughs> โอเคแล้วชอบหรือเปล่าคะตัวนี้
ผมก็ชอบเขามากใช่แบบผมพูดผมไม่ค่อยเห็นคน เล่นกับเกลกูถ้าคนเล่นกับอะไรเขาก็เล่นกับซากุใช่ไหม
อื
แต่ผมก็ชอบเกลกูผมคิดว่าเขาก็แบบเท่ผมไม่รู้ทำไมคนอื่นแบบ
ม
ไม่ชอบเขา
อืม
แต่ผมรู้ตัวนี้มัน หายากนิดหน่อย
อืม
ผมก็ซื้อเขาผมคิดว่ามันเป็นแบบ580ถ้าผมจะไม่ผิดหรือ540จำไม่ได้แล้ว
อ่า
แต่ในนี้เขาก็พูดว่าแบบ
540 บาท
540แต่เขาไม่มีเขามีศูนย์ตัว
อ่าแสดงว่าหายากหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะเรายังไม่ได้ดูร้านอื่นเนาะ
ใช่ ใช่แต่เขาไม่ได้อยู่ในแบบเซ็นทรัลแล้วเขาไม่ได้อยู่ใน Toy Center หรืออะไรผมแล้วผมไม่ได้เจอเขาแบบตัวใหญ่ๆตัวนี้ด้วยผมไม่ได้เจอเขาบ่อยด้วยน่าจะเป็นเพราะว่าเขาค่ายยากหรืออะไร
อ๋อ อืม
แต่ใช่ผมคิดว่าถ้าคนมีโอกาสเล่นกับแกวก็ลองดูถ้าเขาเป็นคนที่ชอบแบบซากุสอง
อืม
หรือชอบแบบตัวใหญ่ๆแบบน่าจะเป็นแบบเขาเป็นแบบน้องชายของซาซาบิใช่ไหมแบบ
อืม
ถ้าเราดูซาซาบิเขาก็ดูสมัยใหม่กว่าเขาก็มีแบบลายสิ่งแกวกูก็เหมือนซาซาบิแต่เขาไม่มีลายสิ่งเขาก็แบบดูปกติกว่านิดหน่อย
อื
แต่สำหรับผมเองเพราะว่าเขาไม่มีแบบลายชิ้นเล็กๆเขาก็ดูแข็งแรงเขาก็ดูแบบ
ม อ่า
สิ่งที่แบบ ตอนเขาประกอบเขาไม่ได้คิดเรื่องสวยหรือไม่สวยเขาคิดเรื่องตัวนี้ก็จะชนะทุกสิ่งอื่นได้หรือเปล่า
อ๋อในหนังนะใช่ไหม
แต่ในหนังใช่เขาก็ใช้เขาแบบหนึ่งสองครั้งเองไม่ได้เห็นเยอะเลยตัวสีแดงตัวโน้นนะ
อ๋อ
ใช่เขาก็ไม่ได้เห็นเขาเยอะเลยแล้วก็นำชนะเขา
อืม อืม
ใช่ใช่
ก็500 กว่าบาทก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองก็สามารถที่จะซื้อมาลองดูได้เนาะ
มันใหญ่ใช่เพราะว่ามันใหญ่ถ้าแบบ
อืม
ไม่อยากขึ้นไปเป็น MG
MG
อยากยังอยู่กับ HG เขาใหญ่แบบเราก็มีตัวนี้อื่นที่ผมทาสีด้วยที่เป็น MG เล็กๆเขาก็เป็น Victory 2ใช่ไหมเขาไม่ได้เป็น MG ใหญ่เขาเป็น MG เล็ก แต่ถ้าเราดูแกลกูเขาก็แบบ นั่งเข้าด้วยกันให้คนดูหน่อย
อ่ะให้ดู
ดูแกลกูเกือบจะเท่ากันกับเขา
ใช่
ใช่ขึ้นมาแบบคอเขาใช่ไหม
เกือบจะเท่ากันที่สูงกว่าก็จะเป็นส่วนของปีกเขาหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ปีกใช่ปีกเองแต่ถ้าเราแบบยืนเขาแบบตรงๆหัวเขาก็จะแบบ ดูโอ้เขาก็ ไม่อยากยืนตรงๆเพราะว่าผมทำทางเขา หัวเขาก็ขึ้นไปแบบคอเขาแหละใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่
ประมาณคอ
ใช่ถ้าคนอยากติดกับ HG แต่ลองดูตัวใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นแบบตัวที่แบบเล่นกับสนุกได้ใหญ่มาก
อืม
แล้วผมอยากรู้ดาวคิดยังไงกับหน้าตาเขาเพราะมันไม่เหมือนตัวที่ดาวรู้จักเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ก็จะเห็นแบบ หน้าตาของเขาเหรอเราก็รู้สึกว่าเขาแบบมีความแบบดุๆแต่เท่าที่ดูถ้าจำได้วันที่เราไปซื้ออะเนาะเท่าที่เห็นแล้วแบบเปิดดูก็แบบก็ดูแบบชิ้นใหญ่ๆก็น่าจะประกอบง่ายอย่างเงี้ย ก็จริงๆอะถ้าแบบจะเอาตรงๆอะคือจริงๆอะเราแบบชอบกันดั้มแต่เราแบบไม่ค่อยแบบทาสีเขาหรือถ้าทาสีเขาเราก็จะ ใช้สีที่ไม่ใช่สีแบบ
ใช่
อย่างนี้เพราะว่าสไตล์ของคุณเดย์เขาก็จะชอบกันดั้มที่เหมือนไปสู้เสร็จแล้วแบบร่างกายเขาก็จะแบบ พังกลับมามีเลือดมีอะไรกลับมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ในส่วนของดาวอ่ะเราจะไม่ค่อยแบบชอบกันดั้มที่แบบดูแล้วมันแบบเปื้อนๆเราจะชอบสมมุติถ้าแบบซื้อมาประกอบก็อยากให้มันใหม่เลยอย่างงี้แต่คุณเดย์เขาจะชอบแบบอะไรแบบนี้แหละเขาก็จะแบบทำ
<laughs> ใช่ ใช่
โดยรวมแล้วถ้าถามว่าแบบถ้าเราเห็นแบบนี้ในแบบตู้หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่แบบเราอาจจะไม่ซื้อก็ได้แต่มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะทุกคนแต่ก็มีกันดั้มหลายตัวที่เราเห็นแล้วเราชอบแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อไหมเราไม่ซื้อ
เราไม่ชอบหน้าตาตัวนี้
สิ่ง ใช่สิ่งที่ก็เลยไม่รู้สิ่งที่สองคนนี้ว่าเขาเป็นตัวร้ายด้วยใช่ไหมว่า เราคิดว่าคนที่แบบบางคนเขาก็อินกับตัวที่เป็นแบบ คนดีอย่างนี้เขาจะมีบทแต่ว่าก็แล้วแต่บุคคลแหละแต่ว่าในที่นี้ถ้าเป็นดาวตัวนี้เราขอผ่านก่อน
แต่นี่เป็นสิ่งที่แบบ ผมชอบนี่เป็นเหตุผลที่ผมชอบกันดั้มมากเขาไม่ค่อยมีตัวที่เป็นเขามีตัวที่เป็นพระเอกเป็นกันดั้มใช่ไหม
อืม
ที่คนอยากแบบ อ๋อสู้ๆชนะใช่ไหมกับ
อืม
กันดั้มแต่ที่จริงถ้าเราดูหนังแล้วสนใจเรื่องหนังเราก็จะรู้มันไม่ได้มีคนดีกับไม่ดีสองแบบทางของกันดั้ม EFSF เขาก็ทำร้ายซีออนก่อน
อืม
ซีออนก็พูดว่าโอ้ เบื่อ EFSF ทำลายเราเราก็จะสู้คืนแต่เข้าใจไหมมันก็แบบแล้วตอน
อืม อืม
EFSF ก็สู้คืนเขาก็แบบ เพราะว่าเขาแบบเบื่อมากเขาก็ทำลายมากแล้วทุกคนก็คิดว่า ESF SF ก็แบบเป็นคนดีเพราะว่าเขาโดนร้ายมากแต่ที่จริงแบบเขาก็ทำ
อืม
มันก็แบบใช่เขาก็ร้ายใช่ไหมทุกคนแต่ แต่มันไม่ได้มีถ้าต้องถามผมมันมีสองทางลายด้วยแบบกันดั้มก็ลายด้วยเพราะว่าเราก็เห็นในหนังกันดั้มแล้วเราอยากให้กันดั้มชนะแต่เขาออกไปแล้วฆ่าห้าหกเจ็ดคนใช่ไหม
อ่า อ่า
ก็ยัง
<chuckles> คุณกำลัง
<laughs>
พูดให้เรานึกถึงอเวนเจอร์เหมือนกันนะหลังๆมานี่เราดูใช่ไหม
เอาเป็น ใช่ ใช่ก็เหมือนกัน
เขาก็สู้กับปีศาจแล้วทุกสิ่งก็เละเทะกันไปหมดใช่ไหมก็จะ feel ประมาณนั้น
ใช่ ใช่
เอาเป็นว่าก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลยเนาะว่าแบบเหตุผลที่เขาร้ายว่าเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่บางคนเขาก็ชอบ ประกอบไม่ได้เป็นเพราะเรื่องเขาแต่เขาก็ชอบเพราะเขาก็ชอบหน้าตา
อืม
แล้วบางคนเขาก็ชอบตัวที่มีปีกแต่ผมชอบตัวที่มีหนึ่งตา
อืม แต่ก็เขาก็มีความพิเศษแหละถ้าเท่าที่ดูนะก็คือ1เขามี2หัว2เขามีอาวุธ2อันเนาะแล้วก็ 3อันที่เท่อีกอันนึงที่อยู่บนมือเขาก็คงจะเป็นปืนที่แบบนี่แหละที่มันดูเท่
เลือกได้ ใช่ นี่เป็นสิ่งที่ผมแบบอยากเอาเขาเยอะมากผมก็เห็นปืนตัวนี้แล้วผมก็รู้สึกแบบ
อืม
มันแบบสิ่งที่แบบเราไม่ได้เห็นบ่อยถ้าทุกคนดูมาผมจะให้เขาดูในกล้องนิดหน่อย
อืม โอเค
เขาก็มีปืนตัวนี้นะ เขาก็ปืนในมือผมก็ชอบเขา
อืม
อันนี้ก็เป็นเขาละทุกคนก็เห็นได้
ให้ดูใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ ชอบเขาผมคิดว่าคนที่คิดว่า Gelgoog ไม่ดีแต่เขาก็ชอบซากุสอง
อ่า
น่าจะสนใจแต่ถ้ารู้ไม่ชอบซากุถ้าชอบแบบกันดั้ม น่าจะพังเข้าไปละ
โอเค ก็จะประมาณนี้คุณเอมีอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรอีกแต่ผมอยากให้ทุกคนรู้เราก็มีแผนจะทำไลฟ์วิดีโอใน1-2เดือนนี้แล้วก็เริ่มต้น
อืม อืม
ปีใหม่แล้วเราก็ตัดสินใจเราอยากพยายามกับทุกคนก็รอดูเราก็จะให้ทุกคนรู้เราจะทำอะไรคลิปต่อไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็ติดตามช่อง GGTH ไว้ค่ะ
โอเค
ถ้าเกิดว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตหรือว่ากันดั้มตัวไหนที่เราอาจจะเอามาแบบประกอบแล้วก็มาบอกให้ทุกคนรู้ได้ว่าแบบตัวนี้มันดีไหมสำหรับเราเองนะว่าตัวนี้เป็นยังไงยังไงก็จะได้รู้จากช่องเราเผื่อใครที่แบบกำลังแบบตัดสินใจว่าจะซื้อตัวนี้ดีหรือเปล่าหรือจะเอาตัวนี้อย่างเงี้ยก็จะได้ตัดสินใจได้ เนาะ
ใช่โอเคแล้วก็จะให้ทุกคนรู้แล้วก็จะทำวิดีโอพิเศษให้ทุกคนรู้เราจะทำอะไรเดือนหน้าใช่ไหม
ใช่
โอเค มันจะปิดนะ ปิด
โอเคพวกเราต้องไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย